อุ้ยจ่อ จ่อ
First blood.
จ่อ เอาไอ้วอมาว่ะ โป้ง อุ้ยเฉียวหูไปนิดนึง โป้ง
First blood.
นั่น จริงๆด้วยกระสุนโอ้ยเล่นยังไงเลยทีนี้ ฮะเล่นยังไง เล่นยังไง ต่อยกันเหรอ แล้วมาเออ
First blood.
ไปสร้างห้องมาใหม่ กดออกได้ไหมนี่ เอางี้เล่นไม่ต้องมีไอ้วอเล่นแค่ดีเซิร์ตเอาไหม หรือมีดี แล้วแต่ มีก็ได้ <coughs> ดูด่านมันก็ยิงกันได้เลยอ่ะ ยิงไปแบบโป้งหัวแตกเอาสองเกมแล้วเหรอ เกมนี้ไม่นับ ได้เกมนี้ไม่นับเกมนี้ไม่นับไม่นับละไม่นับละ ไม่ถือว่าเป็นการแก้มือไม่เอาเสียเปรียบ เอ้ย เอ้ย ไม่เอา ระยะยิงยังไม่ได้เลยจะยิงอะไรนักหนาเนี่ยฮะ เอ้ย อุ้ยจ่อ จ่อ
First blood.
จ่อ สาวบางโพนั้นโก้จริงๆไอ้นี่แหละเกียนเอ้า ไอ้เกียนแล้วเราอะทำไมเราเกียนอะ ไปเปลี่ยนไอดีใหม่มาเหรอหรือเปลี่ยนชื่อเฉย ไอวอ เปล่านะเออเขาว่าอยู่ไดเกียนอ่ะเอ้ยเราไปเปลี่ยนไอดีมาใหม่วะ ปกติทั้งชื่ออาจจะอะไรนะ ลูกลูกศิษย์จันเนมทีวี ผมไงอยู่ไดโอเค เออทำไมเราไปเกลียนเขาอ่ะ นิสัยไม่ดี โดดเป็นกบก่อนโอ้ ไม่โดนหรอก โป้ง โป้งเอาไอ้วอมาว่ะ โป้ง อุ้ยเฉียวหูไปนิดนึง โป้ง
First blood.
เรียบร้อย ขอไอ้วอนะจ๊ะ ผมไม่ อาร์ ยู โอ เค อ่ะเออมันยิงผมก่อนเอ้าเคลียร์กันเอาเด้อไม่เกี่ยวเด้อ หนึ่งหนึ่งกระสุนจำกัดไม่ใส่ไอวอ ใช้ได้อยู่ตั้งบังกันเฉยๆเอางี้ไปใกล้ๆกันก่อนตั้งไอวอก่อนให้หลบให้มีแบบ หามุมแบบอะไรนะสแนปยิงได้อะ หรือว่าจะวิ่งใส่กันเลย จะมาเล่นระยะใส่พี่เหรอ อะไร ขออะไร พิมพ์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  เอาเอาเลยเหรอ เอาเลยอ่ะเอาเลย ไปดิ เดเดเอาเลยเปล่า เอาเลยเปล่า ฮะ อะไร พิมพ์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 ว่าอะไร เอียง อะไร อะไร วิ่ง ทำไมต้องวิ่ง วิ่งไปไหนวิ่งแข่งกันวะ หึ วิ่งแข่งกันเหรอ <laughs>
First blood.
อะไรคือวิ่งไม่เข้าใจอธิบายด้วย วิ่งเอียง จะเล่นเหลี่ยมกับพี่ซะแล้วอ่ะ วิ่งสวน อ่าวิ่งสวนแล้วยิงกันเนี่ยเพื่อ วิ่งสวน คนดวลกับพี่ไก่เอาจบแล้วจบแล้วเอาวิ่งสวนวิ่งสวน มันเป็นยังไงวิ่งสวนน่ะ วิ่งสวนแล้วก็อสุปเตอร์เฮ้ยเฮ้ยอ่ะโป้งอย่างงี้เหรอ โอ้ยลูกซองว่ะเฮ้ย ปั๊มยาก่อน อืมเหลี่ยมจัดนั้นเราเนี่ย แล้วผีชนะยังไงวะเนี่ย อะไร เอายามา วิ่งสวนนะ
First blood.
<laughs> เฮ้ยอุ้ยขอโทษพี่หยอกเฉย ใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์ <laughs> โกง เป็นผมตกมันเจ็ดศูนย์เอ้ยเจ็ดศูนย์ยังไงพี่เข้ามาก็สองศูนย์แล้วอ่ะพี่หลุดอ่ะ ไม่ต้องวิ่งสวนแล้วนี่ใส่กันเลย ยินไหม วิ่งตุกวิ่งสวนอะไรฮะ สวนอะไร สวนอะไร สวนอะไรอัดตัวไปสองเม็ด อัดตัวไปสองเม็ด สวนอะไรไม่เอา ออกมา ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ปิ้วปิ้ว ปิ้ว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  อ้าวไอวอแตกหายไปไหนวะ เฮ้ยหายวะ ฮันแน่ฮันแน่ ออกมาดิ แน่จริงก็วิ่งออกมาดิ หายไปไหนอ่ะ อุ้ย ยิงอยู่ไหนวะ อุ้ยอัด เฮ้ยเกือบแตก เอา
First blood.
หงายหลัง ไอ้เหี้ย
We do it big and we do it however we like. This how it was made for the real. I swear to God that I'm serious. Me and my team, we be ready, we shooting to kill.